สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ก่อนอื่นนั้น ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม วันนี้ผมได้สั่งหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟสปอตไลท์ของมอเตอร์ไซค์นะครับ หลอดไฟสปอตไลท์หลอดเล็กๆนะครับผม นี่ครับผม หลอดไฟแล้วก็สั่งมาสองชิ้นนะครับ หลอดไฟสองหลอดแล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรขายึดขายึดนะครับ ขายึดของหลอดไฟนะครับ ที่ผมจะใส่รถ เอ็น แม็กซ์ ผมนะครับ สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แกะออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรเนาะ วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้าเด้อครับผม เห็นหน้ากันบ่อยๆแหละ เรามาเปิดกันดูเลยนะครับ สั่งมาสองวันนะครับ เร็วอยู่นะฮะ สองวันเอง วันนี้อากาศมัน มันมีฝนลงนิดนึงนะ เดือนมกราคม แปลกๆเนาะ อันนี้คืออะไรผมยังไม่ได้รู้หรอก แต่ผมสั่งมาสองอย่างแหละ โอ้มีกล่องสองชั้นด้วยดิ ดู โอ้ย อันนี้คือกล่องห่อ กล่องชั้นในก็คือ อ๋อ เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ครับ เป็นขายึดนะฮะ เป็นเหล็กยึด ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ มี นี่ครับผม มียางรองด้วย รองที่เหล็กที่เราจะยึด ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ <laughs> อ๋อ นี่ ครับ มี มีหกเหลี่ยมแถมให้ มีน็อตหกเหลี่ยมสองตัว ก็น่าจะใส่อย่างนี้ เราใส่อย่างนี้ นะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ก็จะ อันนี้ก็จะไปจับตัว เอ่อ เหล็กกันชนเนาะ เนี่ย โอเค นี่คือได้มาแล้วนะครับ สองตัวเนาะ ตัวนี้ร้อยสามสิบเอ็ดบาท นี่กล่องน่ารักดี โอเค มาดูชิ้น ที่สอง อันนี้คือหลอดไฟ สปอตไลท์นั่นแหละ อืม แกะไงอะ ตัดนี้เลยงั้นอะ ตัดเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวแบบนี้นานแล้วเนาะ เพราะว่าตอนหลังมาไม่ค่อยได้สั่ง อืม ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ดึงออกมานี่ อ๋อ เป็นหลอด ใส่มาสอง ก็ไม่มีอะไรขยะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม สองหลอดเลย หลอดไฟ พร้อมขา ขายึด แกะดูหน่อยดิ ชืบเป็นยังไงบ้าง มีสายไฟสามสาย มีน็อตมาให้ ไม่มีอะไรก็มีกล่องเปล่า นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้มีสาย มีไฟ สามสีด้วย สามสาย แล้วก็มีขายึด ก็น่าจะยึดประมาณนี้แหละ เท่าที่ผม เห็นในรูปเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะไปใส่อย่างนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เห็นไหม โอเคปะ อืม แจ๋วเลยเนาะ อืม เดี๋ยวดูน็อตกัน อืม น็อตก็จะใส่อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีรูของมันอยู่ ก็ไม่ยาก จริงอันเก่าผมเคยมีแล้วตลอดมันขาดผมก็เลย ทิ้ง ก็จะมีไขควงหกเหลี่ยมเนาะ หลอดไฟนี้ สอง สองร้อยสี่สิบเก้าบาท รวมค่าส่งแล้ว มันมีเหมือนแหวน ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ มันต้องไขควงมาไขนะ ผมไม่ได้หยิบไขควงมา เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าไหนหน้าหลัง ลองดูก่อน อ๋อ ก็อยู่ที่เราจะใส่ละมั้งอันไหน อันไหน ส่งอย่างแบดแซดอย่างบอย อ๋อไม่เกี่ยว ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวางนี้ เนี่ย หรือไม่ ถ้าเราจับตรงนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วอยู่ที่ว่า เราจะใส่ยังไงแค่นั้นแหละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว แต่ผมอยากรู้ว่าแหวนนี้มันคือแหวนอะไร ขอแกะดูอีก อีกอันดิ ให้มันเป็นคู่กัน อ๋อ น่าจะเป็นแหวนของตัวดำนี้แหละมั้ง แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นไง ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน หรือว่ามันไม่ครบ ไม่เป็นไร ใส่มาไม่ครบ มีไหมมันหายไปอัน หายไปหนึ่งอัน เป็นแหวนตัวเล็กๆเนาะ โอเค เดี๋ยว ผมพาไปดูหลังจากที่ ผมต่อเสร็จแล้วเนาะ ผมขี้เกียจไปถ่ายเพราะมันมีฝน เอาไว้แค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผม จะให้ดูอีกที เดี๋ยวรีวิวอีกทีตอนที่ว่า เอ่อ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละ ที่ได้มานะครับ ครบครบ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปลองใส่ดูเป็นยังไง โอเค ก็ตามนั้นครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพ แข็งแรงนะครับ ตลอดปีและตลอดไปเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะครบ หนึ่งพัน คนแล้ว เหลืออีก สี่ คนเอง <laughs> ขอบคุณอย่างสูงครับผม โชคดีมีเงินใช้ คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้ เอาให้ดูแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ